มาฮอดแล้วครับสะหวันนะเขตนะครับอ่าเดินทางมาจากวีระบุรี มาฮอดนี้กะ เกือบห้าสี่ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่บริเวณเอ่อบริเวณที่ผมเคยมากินเทื่อแรกนะครับจะเป็นร้านมองนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตลาดกลางคืนนะเป็นตลาดกลางคืนนะครับยาวไปจนสุดเลยเนาะ ครับตอนนี้ผมจะพาย่างเลาะนะครับตลาดสะหวันนะเขตย่ำกลางคืนเนาะเขาเอื้นว่าตลาดอย่างเอ้ยอันนี้
ตลาดหลักสอง
ตลาดลักสองเนาะเคยมากินอยู่เธอก่อนมาเธอที่สองละสะหวันนะเขตนะฮะ ไปเบิ่งดูนะครับว่าเขาขายอย่างแน่นะครับว่าเขากินอย่างแน่โอ้อหย่างนอนี่เนาะ
แม่นเมี่ยงจุกเมี่ยงดิบ
เอ้ยอันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างเป็นเวียดนามอาหารเวียดบ่ เป็นคล้ายๆกับอ๋อนี่นี่นี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอด บ้านคอยเอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอดเอาไปทอดแม่นว่านี่
บ้านข้อยฮ้องเมี่ยงทอด
ฮะอีหยังคอยส้น ไปไปเบิ่งอ่าอาหารปรุงสำเร็จนะครับซ้ายมือผมนี่อาหารปรุงสำเร็จ ส่วนมากคนสะหวันนะเขตนะครับอ่าชีออกมาซื้อมองนี่แหละครับเป็นอาหารปรุงสำเร็จนะครับ ต้มไก่นะโอ้ยต้มไก่ ต้มไก่แล้วก็อาหารก็คล้ายๆกับบ้านเฮาแหละครับ มีอาหารไทยอาหารจีนนะฮะ ตัวนี้เป็นอาหารลาว ครับเป็นเอ่อแกงขี้เหล็ก ตลาดลักสองนะครับตรงนี้เป็นตลาดอาหารสำเร็จรูปลักสอง หลายครับหลาย มีหลายอย่างเมนูหลายอย่างอันนี้น่าจะเป็นลาบหมูเนาะ เป็นอย่าง รถส้นกันบ่ รถถอยส้นบ่ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอันนี้น่าจะเป็น หมูหมูนะฮะ น่าจะเป็นหมูหมู หมูหันอ๋อหมูหันหมูหันไก่หันนะครับ เป็นหมูหันไก่หัน หมูกรอบนะฮะ กะเหย้าไปจนสุดพุ่นเลยครับ จะขาย จะขายตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะประมาณเที่ยงเป็นต้นไปอยู่นี้แต่ว่าคนสิหลายช่วงตอนยามมื้อแรกนะครับ ไปหาห้องพักกันครับผมน่าจะเข้าไปที่ห้องเก่านะครับโจลี่เหมือนเดิมนะครับสวรรค์นะฮะนี่แหละครับสวรรค์แดนสวรรค์ เข้าไปทางในปูนครับผม อ่ามาฮอดแล้วครับมองพักผมมือนี้นะครับเป็นโรงแรมสวรรค์บ้านเฮานี่แหละเพราะว่าผมไปที่เอ่อโรงแรมโจลีเต็มครับผมผมก็ต้องได้มาพักมองนี้นะครับก็เลยย้างหาไม่เลยก็ได้มาเจอโรงแรมสวรรค์บ้านเฮานะครับ บ่ได้ย้างครับขี่รถนะครับ นี่แหละครับโรงแรมนะครับ มื้อนี้ผมจะพักอยู่นี่แหละนะครับ สวรรค์บ้าน สวรรค์บ้านเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งด้านในดีกว่านะครับว่าห้องเป็นยังไงนะฮะ อ่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้วครับอันนี้มันต้องเป็นระบบเสียบคีย์การ์ดนะครับ อึ๊บเข้าไปโอ้สว่างเลยครับนี่แหละครับห้องหนึ่งแสนสามหมื่นกีบนะครับ มาเบิ่งกันว่ามีอย่างให้ผมแน่นะครับ อันดับแรกเลยโทรทัศน์ จอแบนนะครับแล้วก็มีตู้เย็นหนึ่ง ที่นอนครับเบิ่งเอารถครับที่นอนนะฮะอันนี้ราคาบ่เกินห้าร้อยนะครับบ่เกินห้าร้อยน่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น หน้าต่างนะครับหน้าต่าง โอ้ โอเคมืดแล้วครับปิดม่าน ปิดม่านได้จังสีนะครับ เปิดแอร์เย็นช่ำเลยนะฮะมาเบิ่งห้องน้ำครับผมพามาเบิ่ง เปิดไฟนั่งเด้ออึ๊บโอ้ เรียบร้อยครับมีเครื่องดูดอากาศทั้งๆนะครับ แล้วก็ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่น อ่ะ โอเคเลยเนาะ <laughs> ต่อไปที่ผมก็จะพักนี่แหละครับ โอเคครับโอเค กับท่านใดที่เดินทางมาที่สะหวันนะเขตนะครับกับอยากให้มาพักหม่องนี้ก็ได้ครับก็ถือว่าโอเคเพราะว่าผมเดินทางไปที่ห้องพักเอ่อโจลีเต็มผมก็เลยต้องซัดเซ่พเนจรเพื่อที่หาห้องได้นะครับผมก็มาตัดสินใจเอาอยู่ที่เอ่อโรงแรม โรงแรมสวรรค์บ้านเฮานะครับโรงแรมสวรรค์บ้านเฮาเด้อ ครับเดี๋ยวผมจะพาเลาะเอ่อสะหวันนะเขตยามมื้อแลงนะครับ เป็นห้องพัก เอ่อสวรรณเขตบ้านเฮานั่นแหละ น่าจะเป็นถนนตัวนี้น่าจะเป็นถนนเส้นหลักครับ ถนนเส้นหลักของทางเมืองสะหวันนะเขตเลยนี่ครับ มาเจอก็เจอเลยครับร้านมือถือฮะ หลายหลายครับร้านมือถือที่แถวนี้ ไป โอ้นี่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 ร้านตำเทืองนี่ ครับมาเทื่อก่อนผมก็มากินตำเทืองร้านนี้แหละนะฮะ รสชาติแซ่บนะครับแซ่บแซ่บมากๆสำหรับตำเทืองนะครับแต่ตอนนี้ผมอาจจะกินไม่ได้เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ <laughs> นะครับได้แค่อาจจะยืนเบิ้งเด้อ สบายดี ร้านตำเทือง ตำเทืองฮะ ตำเทืองตำเครื่อง เฮ้ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยว เป็นกระเพาะ <laughs> เป็นกระเพาะพอย้างเบิ้ง นะครับมาเบิ้งบรรยากาศมาเบิ้งบรรยากาศครับ นี่แหละบรรยากาศนะฮะ ยามมื้อแลงนะครับที่ สวรรค์เมืองสวรรค์ เครื่องดื่มนะครับด้านขวามือ ก็ได้บรรยากาศดีครับก็ได้บรรยากาศดีถึงอากาศสีบ่หนาวปานใดนะครับแต่ก็อ้อเย็นๆในจักหน่อยนะฮะ มันสิบ่คือครับเซโปนนะครับเซโปนนี่ที่ผมไปมาโคตรเย็นเลยฮะ เบิ่งด้วยว่าสิมีอย่างที่เฮาสามารถที่จะกินแล้วก็ลองลงมานั่งคุยกันได้นะฮะ มีหมอลำนำตัวนี้ ก็น่าจะสุดแล้วครับรู้สึกว่ามันมันน้อยเนาะเอ่อ เฮไปใส่เบิดแม่ค้า <laughs> ผมก็บ่ฮู้กันเด้อว่าแม่ค้าเฮไปใส่เบิดนะฮะ ให้เบิ่งบรรยากาศซื้อครับน่าจะมาแวบๆนะครับ เออเดี๋ยวไว้ยามมื้อเช้าดีกว่านะครับเพราะว่ากลางคืนนี้มันมันมืดนะครับถ้าจะชมเมืองสะหวันนะเขตนะครับเมืองวินเทจเป็นตึกเก่าๆนะน่าจะมื้อเช้าดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ ผมลองขี่เบิ่งละ <laughs> มืดอีหลีกล้องผมแห้งมืดอยู่แห้งมืดไปเต็กนะฮะ ก็เบิ่งเอาบรรยากาศแล้วกัน นะร้านอาหารทางพุ้นครับสองมองเลย มีร้านอาหารมีดนตรีสดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมกินร้านนี้แหละครับมันก็มีปลาหมึกนะฮะแล้วก็มีกุ้งย่างเนาะกุ้งขายยังไง
ไม้หนึ่งสามพัน
ไม้หนึ่งสามพันเนาะไม้ละสามพันปลาหมึก
ไม้หนึ่งสิบห้า
อันนี้สิบห้าพันโอเคเอาตัวนี้ แม่นของไอ้บ่บ่แม่นเนาะพี่พี่อันนี้อันนี้ย่างเลยย่างใส่เลยเสร็จแล้วก็เอาย่ำหอยแครง อีกอันนึงเนาะไทยก็มีอยู่แมคโครนะตัวเนี้ย
แม่น
<laughs> แมคโครเอ่อมุกดาหาร
ซื้อจากแมคโครแล้วมา
แมคโครมุกดาหารแต่เขาน่าจะเอามาจากตลาดสดอันนี้ครับแมคโครมันบ่มีดอกจริง
แม่น
น่าจะเป็นตลาดมากกว่านะครับ
เขาว่ามาแต่ไทยก็ว่าไปค่ะบ่ได้ไปดอก
อืมไม่ได้ไปดอกแต่เขาเอามาส่งเนาะ
ชื่อ ชื่อต่อเจ้า
อันนี้ก็ลูกเอ็นว่านี่ลูกเอ็นว่านี่ อ๋อเอ็นี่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 อยู่ข้างร้านอาหารนี่ข้างอาหารหรูๆเลยนะครับมีสามล้อสามล้ออุดรนะครับ <laughs> มีสามล้ออุดรจอดอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นสามล้อลาวแหละฮะ สามล้อเอามาจากไทยวะนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันคืนนะครับที่เมืองสวรรค์นะครับสวรรณเขต ผมมาฮอดกะมันกะค้ำแล้วนะครับ เดินทางมาจากเมืองน่องว่านผมเดินเอ่อหมู่แม่เมืองน่องเดินทางมาจากเอ่อวีระบุรีผมใช้ถนนหมายเลขสิบมาจากเอ่อเมืองวีระบุรีมีแต่ขี้ฝุ่น แลนเอ่อทางดินแดงอยู่ร้อย ร้อยยี่สิบกิโลทางดินแดงทั้งหมดเลยนะครับจากวีระมา นี่ครับเจ้าของเขาสบายดี
สบายดี
สบายดีแนะนำฝากร้านให้คนไทยหน่อยว่ายังไง
อ่า
มาม่องใด ร้านตั้งใส
ต้องการอยากกินอาหารทะเลที่สะหวันนะเขตต้องมาอยู่ที่ตลาดสวรรค์กลางคืนหน้าโบสถ์
มองก็ <laughs> คือหน้าโบสถ์
ค่ะ หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ตลาดสวรรค์กลางคืน
อันนี้เจ๊ใหญ่ชื่ออะไรเจ๊ใหญ่ชื่อ
อ่ะคู่เอ๋
กูเอ๋นะ
คู่เอ๋ for you
น่ารักไหมยังโสดไหมครับ มีแฟนแล้ว
โสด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 สนิท
ว้าวเอาโสดโสดสนิทเลยครับถ้าท่านใดที่จะได้เป็นแฟนก็มาได้เลยนะครับ
โสดสนิท
เอาครับมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็กินอยู่สองอย่างนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นออเดิร์ฟก่อนนอนนะครับเพราะว่าผมก็ซัดเอ่อข้าวปุ้นมาเมื่อกี้นะครับครับขนมจีนอ่าน้ำกะทิมาแล้วก็มาต่ออีกก่อนนอนรู้สึกว่ามันยังบ่อิ่ม <laughs> กินนี่จักหน่อยนะครับกินให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ ท่านใดเพื่อมาเที่ยวสะหวันนะเขตนะครับก็อย่าลืมมาแวะร้านมองนี้นะครับอยู่ ตรงข้ามกับเอ่อตลาดสวรรค์กลางคืนนะฮะมานะฮะแล้วก็เป็นปลาหมึกเห็นเจ๊เพื่อนว่าปลาหมึกแซ่บ ปลาหมึกมักเองแซ่บนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มอร่อยมาชิมมึงดู นี่ครับ อืม มันกรอบความเพิ่นเบาอีหลีเนาะ อืมแต่น้ำจิ้มเอาเผ็ดๆแน่ เนี่ยเป็นกระเพาะอ่ะ อืม ได้การครับ ยับนี่รสชาติดีเลยครับรสชาติเด็ดเลย มาชิมเบิ้งเด้อครับท่านได้ผ่านมานะครับโอเคจังใดกับผมก็ กินเซตนี่นี่กะผมก็ต้องกลับไปพักผ่อนนะครับก็ขอปิด
อันนี้อยู่บริเวณหน้าโรงแรมสวรรค์บ้านเฮานะครับ ก็มีพระออกมาบิณฑบาตช่วงเช้าๆนะครับที่ เมืองไกสอนพมวิหารนะครับแขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศก็ถือว่า บ่ค่อยหนาวปานใดครับ บ่ค่อยหนาวเลยนะฮะเทียบกับเมื่อวานนี้ที่เซโปน เดี๋ยวผมจะ ขี่รถเบิ้งครับขี่รถชมเมืองยามมื้อเช้าดีกว่านะเดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนครับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ใน ในห้องพิเศษเลยนะครับน้องเขาตื่นแล้ว <laughs> ตื่นเช้ากับผมอีเดี๋ยวน้องเขาเอารถไปจอดให้ครับ เมื่อวานผมก็กลับจากเซโปนก็ขี่รถไก่หน้าบ้านเฮือนพ้นอยู่ <laughs> ถนนหมายเลขสิบโคตรโหดเลย เออ นี่น้องเอามาจอดให้ พิเศษเลย <laughs> จอดห้องมัน รับประทานอาหารเช้ามาเดี๋ยวอาจ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ รอบๆเมืองเลยเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งบรรยากาศ ริมโขงนั่นนะครับแคมโขงนี่ต้องเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่เดี๋ยวผมพาไปครับ บรรยากาศริมโขงนะครับโอ้ยฟังนางพุ้นมีแต่หมอกพี่น้องเลย แม่นหมอกอยู่บ่แม่นอยู่ หมอกบางๆหมอกน้อยๆ แต่มันได้บรรยากาศดีขนาดเลยครับนี่ผมลงมองนี้ละ มองบรรยากาศเขาดูดทรายนะฮะมองนี้น่าจะเป็นทางขึ้นลงของรถที่ดูดทรายแต่เขายังเสาอยู่ดอกก็ยังบ่ได้มาทางเมืองไก่ซอนพรหมวิหารไปที่ประเทศไทย พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเลยครับ หกโมงหกน่าจะหกโมงนิดๆนะครับพระอาทิตย์ยังบ่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงหน้าหนาวบ่ ไปครับพ่อ ไปเบิ่งเมือง วินเทจนะครับ <coughs> ต่อไปผมจะ เดินทางไปหาเบิ่งตึกเก่าๆบ้านเมืองเก่าๆสมัยตั้งแต่ ฝรั่งเศสนะครับตั้งแต่นักล่าอันนี้หน้านิคมหมดแล้วครับเข้ามายึดครอง <laughs> แล้วก็ได้ทิม ตึกเก่าๆให้เฮาได้เบิ่ง ไป ขวามือผมนี่ก็เป็น ตึกเก่านะครับเป็นตึกเก่าสมัยตะกี้ตะก่อนเลยนะฮะ ถนนเส้นนี้เดี๋ยวผมเลี้ยวขวาไปเบิ่ง หลายคนก็ท่าบิณฑบาตอยู่ครับพระก็เริ่มที่จะออกมาบิณฑบาตกันแล้ว สวรรค์ฟันแฟร์ งานน่าจะจบไปแล้วนะฮะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้รถต้องเข้าขวาเนาะ นี่ตึกตึกมองนี้ก็วินเทจอีหลีครับนี่ครับวินเทจ <laughs> อิฐเก่าๆอิฐแตะนะฮะนี่ อิฐ ก็คลาสสิกดีนะฮะคลาสสิกดี บรรยากาศ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็สิมาถ่ายมุมนี่แหละมุมนี้คือมุมถ่ายรูปนะครับมุมถ่ายรูปมุมเซลฟี่ ก็คือที่เห็นในปกนิตยสารนั่นแหละมุมนี้แหละครับ เลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่ครับอันนี้ก็เป็น บ้านวินเทจเหมือนกันครับ เอิ้นแบบคลาสสิกคลาสสิกอีมองนึงนะครับ แต่ก็บ่ได้รับการบูรณะนะครับก็เสียดายอยู่นะฮะ นี่เสียดายโครงสร้างเก่าๆนะครับ วินเทจ หน้าต่างก็ยัง นี่ครับหน้าต่างแบบเก่าเลยครับนี่เป็นหน้าต่างแบบโบราณนะฮะ หลักร้อยปีขึ้นพอละผมว่า แมนเบิดเลยนะครับนี่ ตึกห้องแถวโรงหนังนะฮะ นี่ครับปิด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 งานสวรรค์ฟันแฟร์เขาก็มาจัดอยู่นี่แหละ นะเป็นโรงหนัง เก่าครับ เก่าเลยแหละแต่ก็ล็อกประตูไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ข้างในมีจอหนังมาเนาะ ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูนี่ผมส่องเบิ่งข้างใน ข้างในล็อกประตูครับบ่มีหยัง มีหยังบ่ <laughs> ไม่เจออะไรเลย นี่ครับตะกี้ก็ไม่มีงานสวรรค์ฟันแฟร์แต่ก็ว่าจัดเซตไปแล้ว เป็นงานวินเทจนะครับเป็นงาน โบราณตะกี้ตะก้อนนะฮะ มีบันไดขึ้นนะครับบันไดก็ เก่าๆเลยครับ เขาให้ผมขึ้นมาเนาะ ผมขึ้นมาสำรวจเบิ่งเด้อ นี่ครับเป็นตึกร้างๆครับตึกเก่านะฮะ แต่ก่อนนี้ก็ใช้เป็นโรงหนัง โรงหนังเก่าอู้ นี่คือชั้นสองครับ ผมบ่เคยขึ้นมานะผมลองขึ้นมาเบิ่งนะ เป็นตึกร้างครับ นี่คือดาดฟ้านะครับทางเทิง น่าจะเป็นลานกิจกรรมเก่า อ่าในโซนของจอหนังนี่ผมพาไปเบิ่งครับ มองนี้เป็นมองคนหนังเบิ่งนี่แม่นโพดนี่ครับ อันนี้จะเป็นที่นั่งดูหนังเด้อ แนมหน้าไปทางปุ่นก็เป็นจอหนังนะฮะแต่จอหนังนี่ก็เขาเอาออกไปแล้วล่ะแต่งานสวรรค์ฟันแฟร์นี้เขาเอาจอหนังน่าจะเอ็ดพิเศษมา นี่แหละครับ โรงหนังสมัยตะกี้นะครับที่เมืองสวรรค์นะฮะ คลาสสิกมากๆเลยแต่ก็ยังอยู่ใน โครงสร้างที่ค่อนข้างจะเก่านิดจักหน่อยนะครับ ข้างเทิงครับหลังคา เฉียวอยู่ครับยานมันตกลงมาใส่หัว นะ เทิงหลังคานะครับอันนี้หลังคาเด้อ ก็จะมีชั้นเทิงนี้น่าจะเป็น แบบ วี ไอ พี ในจักหน่อย แต่ว่าชั้นใต้ก็น่าจะมีเก้าอี้นะครับ มีเก้าอี้หนังหนังหนังแล้วก็เบิ่งจอหนังอยู่ทางผี คลาสสิกครับ <laughs> คลาสสิกมากๆเลย ก็ยัง ก็ยังเหลือให้เราเห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าอยู่ในบ้านเฮานี้ผมว่าน่าจะมีอยู่แถวๆในเมือง ในจักหน่อยนะครับ เพราะว่าโรงหนังขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ โบราณขนาดนี้ต้องตั้งอยู่ในเมืองเท่านั้นนะครับ เมืองที่มีความเจริญใน ตะกี้นะฮะ ปึ๊บมองนี้น่าจะเข้าไป เป็นห้องน้ำนะฮะ บ่ไปดอกผมกะ ยานคือดัน เดี๋ยวผมจะไปลงฟังพุ้นครับ ผมพามาเบิ่งภายใน เอ่อโรงหนังเก่านะครับ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นมองขายตั๋วเนาะมองขายตั๋วกันอยู่แถวนี้แหละ มองขายตั๋วหนัง <laughs> มองขายตั๋วหนังนะครับด้านหน้าของของโรงหนังครับ ลาวอะไรสักอย่างเจริญลาวเจริญนะครับลาวเจริญซื้อลาวเจริญครับ ไปเออต่อครับอันนี้น่าจะเป็นอาคารเก่าๆนะครับ กำลังคนดินเข้าไปข้างในเขาเอาดินไปเนาะดินเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ อันนี้ผมขับรถนะครับเลาะบริเวณริมโขงนะครับผมจะเดินทางไปวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง ด้านในโอ้นี่มี โรงงานตัวนี้ นี่ครับวัดด้านหน้าผมนี่แหละเข้าไปเบิ้งก่อนครับ อืมเข้าทางไหนเนาะ เข้าทางนี้ก็ได้บ่เบิ้งก่อนครับ เปิดบ่เปิดอยู่เปิดอยู่เอาแหว่เข้าไปโลด น่าจะเข้าไปได้อยู่หรอ ไปเข้าไป ซื้อวัดอย่างน้อนี่น่าจะเป็นวัดเอ่อ ใหญ่อีกกันครับวัดนี้ครับเป็นวัดประจำประจำเมืองนี่แหละครับวัดประจำเมือง <coughs> วัดนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย ใจกลางเมืองนะครับเมืองสวรรค์นะเมืองเอ่อไกรสอนพรหมวิหาร คนแสดงว่าคนยังบ่มาเอ็ดบุญยังบ่ได้มานะครับ เสาอยู่ยังเช้ามากๆเลยนะครับ ป้าอ้อไปซะก่อนซะ <laughs> อึ๊บอ้าย <laughs> เป็นแต่อยู่ครับโรงแรมนี้ครับเออถือว่า กว้างนะครับกว้างแล้วก็ห้องก็ไม่ครับมีห้องน้ำรับรองด้านใต้นำ ไป ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับท่านใดที่อยากมาพักก็มานะครับ เอาที่ความพอใจของเฮานะครับเพราะเฮาเป็นคนจ่ายเงินนะฮะ ถ้าโอเคก็มาพักได้ครับ อ่าแต่ว่าก็ดีอยู่นะครับมีนี่ครับเขาใช้ระบบคีย์การ์ดนะฮะในการในการเปิดไฟเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่าเปิดประตูกับกุญแจขันคือเก้า อึ๊บ นี่ เข้าไปก็ แง่ไว้ยังสีครับแง่มาโหลดอือนั่น <laughs> เอาเก็บของครับ แล้วก็ออกเดินทางเดี๋ยวมันสิสายแต่ผมก็เก็บเมื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกดีกว่านะครับ เอาละครับผมก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้พาสปอร์ตกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็หารถนะครับไปที่ขนส่งดีกว่าตอนนี้ มันจะไปทางไหนเนาะวันนี้ต้องใช้รถอย่างเดียวเลยครับ อ่ะผมต้องย่างไปลุดหน้าไปอีกนิดนึงนะ
จำคนกันเลย เลยหิวเลยตอนนี้
นี่ครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียนเอกชนด้วยกัน โรงเรียนเอกชนมีสองมองเลยมองนี่ใจกลางเมืองนะฮะ วันนี้ก็เป็น ร้านอาหารร้านอาหารเซาร้านอาหารเซา <laughs> ร้านอาหารเซาโอ้แต่ว่าผมกินแล้วล่ะ โอ้บุฮูจักมองนี้มีน้องกินเนาะผมกินมาแล้ว <laughs> ซื้อหมูมาได้ครับ สบายดีเด้อ ร้านซ้อมเนาะ เออย่างไปอีกไก่อยู่บนมันข้ามถนนกันอ๊บ ถ้าฟังนี่แหละเพราะว่ารถจะเลี้ยนมาทางนี้ เขาจี้ครับเขาจี้แล้วกันเปิด สบายดีเขาจี้ปาเตะ สบายดี <laughs> เขาจี้ปาเตะอันนี้กับเขาจี้ปาเตะ เอายางเบิ่งก่อนครับจ้ะ <laughs> จังไดได้ ได้อันมาเลาะโดนๆมาเธอหนึ่งครับสำหรับเมืองสะหวันนะเขตสำหรับเมืองเอ่อนครไกรสอนพรหมวิหารผมกับว่าพิษบอถืออ่าสะหวันนะเขตนี่เป็นแขวงครับเป็นแขวง นี่ก็ร้านอาหารเซาครับขายขนมไข่หงส์ครับ สบายดี อุ้ยอันนี้ก็เป็นน้ำเต้าหู้นะฮะเต้าหู้น้องเช้าๆนะครับ นะฮะบรรยากาศนะครับ ประมาณเกือบสองโมงแล้วล่ะนิดน้อยตั้งแถวแล้วนะครับ ผมกะย่างยางกะใกล้ๆกับใกล้สีฮอดแล้วนะครับใกล้สีฮอดเอ่อสถานีขนส่งนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้น่าจะใกล้ถึงแล้วไป ฮึบ ฮึบอ๋อฮึบอ๋อ โอ้ สุดยอดฮอดแล้วครับขนส่ง สะหวันนะเขตนะครับอยู่ด้านหน้าผมนี่แหละผมต้องข้ามถนนไปตรงนี้เป็นวงเวียนรูปสัตว์นะครับรูปเก้งรูปกวาง ป้าเดี๋ยวข้ามถนนกันครับ แล่นเข้าไปที่ขนส่งมุกดาหารก็ใช้เวลาบอดสิบห้านาทีครับก็ฮอดแล้ว แม่นบ่ฮึประมาณเศร้าเนาะเอาตีไปเศร้าซะครับ ตีไปเศร้านาทีเศร้าหรือสามสิบนาทีแหละ นี่ครับ สวรรค์เอ่อไปมุกไปมุก มุกดาหารคันนี้เนาะ โอ้นี่นี่คันนี้เลย ไปไปไปมุกดาหาร
เว้าเป็นก่อนมายายเกวฟังน้ำเดียวเบิ่งก่อนนา เล่าเรื่องเล่าความเป็นมา อีปู่อีย่า อีตาอีนายเป็นเรื่องจริง อิงตำนานเฮาลุหลานศึกษาไว้ พี่น้องเฮา เผ่าผู้ไทย สืบเสือสายมาแต่สิเลิง ปู่สั่งมาอีตาสั่งไว้ คนผู้ไทย หักแพงเดียวเด้อไหลเสือสายมีไก่มีคือเป็นจุ่มเป็นเจอเสือแสงอันเก่า อยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำของเดี๋ยวนี้ห้อง ว่าเมืองลาวหลายห้อยปี ตะกี้ตะเก้าเป็นห่มเงา ห้องกรุงสยาม เอ่ย สองสามแปดแปดคือปีพ่อสอ กับบทหอ ฮึกเหิมซ้ำองค์เจ้าฟ้ารัชกาลที่สามยกทัพสยามไปปราบศึกหอ ตีเมืองพินเมืองน้องเมืองวัง เสียงลมผ่าบัง ตะโปนเมืองยอ เมืองขโมนมียังเลือลอจนทับหอแต่งแต่นี่ตายเอ่ย เพิ่นกว่าตอนพี่น้องเฮา เอ้ย เอ้ย